วันนี้น้ำหายท่วมแล้ว เดี๋ยววันนี้พี่จะพาไปขี่ XMAX พี่เอา XMAX กลับมาเพื่อจะขี่ run-in นะทุกคน วันนี้เราจะไป run-in ชามใหม่กันนะครับผม เพราะว่าแต่เครื่องผม run-in ไปหมดแล้วนะ เครื่องลูกสูบอะไรเนี่ย run-in น่าจะพอแล้ว เองเชื่อไหมว่าเมื่อกี้ตรงข้างๆนั้นมันเป็นทุ่งนานะเว้ย มันไม่ใช่ไม่ใช่ทะเลสาบนะ โอเคครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะครับผมวันนี้อยู่กับช่อง TheBabyBrave นะทุกคนนี่คือพี่กลับมาอยู่ชัยภูมิตอนนี้นี่น้องหลามไงทุกคนเรียกร้องใช่ไหมทุกคนแต่วันนี้น้ำหายท่วมแล้วเดี๋ยววันนี้พี่จะพาไปขี่ XMAX พี่เอา XMAX กลับมาเพื่อจะขี่ run-in นะทุกคนอ่ะเดี๋ยวน้องจะสงสัยอีกรถนี่รถของใครนักหนารถของพี่เองนะครับนี่นี่นี่พี่ซื้อไทอัมรถป๊อปอันนี้ซื้อให้แมวข่วนเล่นนะฮะทุกคนอันนี้ก็รถป๊อปนั่นก็ป๊อปป๊อปนี่ก็มีโอโอ้ รถเยอะไปหมดครับทุกคนคือแบบว่าพี่ไปประมูลชนะมาไงแบบรถญี่ปุ่นไงเชื่อไหมรถรุ่นพี่นะทุกคนชิบหายวันนี้เดี๋ยวเราจะไปขี่ XMAX กันครับโคตรคิดถึงอ่ะคือหลังจากที่น้ำท่วมไปนี่ไม่ได้ขี่เลยมาโอเคครับทุกคนไปกันดีกว่า โอ้โหไม่ได้ขี่นานจัด ไม่ได้ขี่นานจัดแทบสตาร์ทไม่ติดแต่ไม่เป็นไรครับพี่มีพลังแบตลิเธียมนะครับทุกคนปิด traction ก่อนไป คือวันนี้มาพี่จะพาไปดูสถานการณ์น้ำท่วมปัจจุบันของชัยภูมินะทุกคนก็วันนี้วันที่ วันวันอะไรวะวัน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  เออเออวันที่เท่าไหร่วะเชื่อไหมไงลืมจริงเนี่ย วันที่สี่อ่าแม่เฮ้ยทำเป็นลืมวันลืมก็พี่มาอยู่ชัยภูมิเพราะว่ายังต้องคอยรับส่งแฟนนะทุกคนเพราะว่าแฟนรถเก๋งยังไปไม่ได้นะฮะนี่บ้านพี่ก็อยู่ตรงหนองตะดำเนี่ยที่มันท่วมเพราะว่าหนองล้นด้วยแล้วก็โอ้โหดูถนนดิหลังน้ำท่วมนี่เป็นถนนที่เหี้ยมากนะทุกคนพังเบิดตรงนี้นี่ตรงนี้สังเกตว่าตอนที่ดูคลิปกันก็คือท่วมแบบท่วมอะท่วมเลยวันนี้เอา XMAX ออกมาขี่กันหน่อยไม่ได้ขี่มอไซค์นานแล้วขี่แต่รถยนต์รถยนต์ก็เละยังไม่ได้ล้างโอ้โหตรงนี้ยังมีน้ำอยู่ยังมีน้ำอยู่โอ้โหยังมีน้ำอยู่ครับทุกคนนิดหน่อยยังมีน้ำขังเล็กน้อยถึงปานกลางโอ้โหแสบตาเหลือเกินแดดตอนบ่ายวันนี้ก็เลยเดี๋ยวจะเข้าไปรับมนุษย์แฟนที่โรงพยาบาลด้วยจะพาเข้าไปดูในเมืองด้วยนะทุกคนดูหลุมดิเนี่ย ใช้น้ำกัดเซาะดูพังเป็นแบบเศษหินเศษหลุมเศษโอ้โหเศษแมงเศษอะไรก็ไม่รู้นี่ฮะทางเข้ายังท่วมอยู่ตอนนี้แต่รถเก๋งไปได้แล้วนะทุกคนนี่ครับเรือลุยน้ำลุยน้ำพี่ขอไปก่อนพี่ ลุยน้ำ โอ้โหแม่งหนาเตอะ หนาเตอะโอ้ยแม่งเปียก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  วันนี้เราจะไป run-in ชามใหม่กันนะครับผมเพราะว่าแต่เครื่องผม run-in ไปหมดแล้วนะเครื่องลูกสูบอะไรเนี่ย run-in น่าจะพอแล้วแต่ run-in ชามอีกประมาณพี่แบงค์บอกว่าห้าสิบโลก็คือตอนนี้พี่แบงค์ประกอบกลับไปให้ใหม่มันเป็นชุดชามชุดชามนี่น่าจะของช่างเบนซ์นะแต่พี่แดงเป็นคนจัดให้นะทุกคนไล่รับสปอนเซอร์จากน้าแดงสายสี่นะทุกคนก็ท่อท่อน้าแดงเอาไปปรับให้น้าแดงบอกว่าเป็นสูตรของทางร้านอ่ะก็เลย ต้องขอบคุณน้าแดงสายสี่มากนะครับทุกคนก็เดี๋ยววันนี้ไปขี่กันแบบชิวๆแกบอกว่าอย่าเพิ่งซัดเลยละกันเพราะว่าให้ชามกับสายพานเข้าที่ก่อนเพราะว่าตอนนี้สายพานผมก็เกือบขาดนะอันเก่าอ่ะเออมันมันแหว่งอ่ะมันเหมือนมันโดนอะไรบาดมาเออก็เปลี่ยนสายพานใหม่แล้วก็ชุดชามใหม่ตอนนี้ชุดเม็ดเม็ดนี่พี่แบงค์บอกว่าจำไม่ได้นะว่าใส่อะไรไปให้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ขี่ไม่เป็นไรขี่ run-in ไปก่อนแล้วเดี๋ยวพอตอนไล่รถอ่ะเราจะมาไล่ดูกันว่าขี่ตอนสักอ่าโลโลครึ่งรอบไม่เกิน แปดพันหกร้อย แปดพันเจ็ดร้อย ก็ถือว่า สมบูรณ์เม็ดนี้สามารถสามารถเล่นได้นะทุกคนอ่ะอันนี้เป็นวิธีของผมนะพวกผมนะเวลาเราจะดูว่าต้องไล่เม็ดกี่กรัมกี่อะไรพวกเนี้ยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวทัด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 ใจเย็นพี่นี่โอ้โหแห้งมากแห้งมากตรงนี้คือปกตินี่ท่วม ท่วมหนักเลยนะเนี่ยเนี่ยเข้าเมืองไม่ได้เลยนะทุกคนตอนนี้การสัญจรก็เริ่มกลับมาน่าจะประมาณ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ร้อยเทะอีเวนเป็นเหลือไปทำไมพูดถึงอะไรเสร็จแล้วเออชุดไล่เม็ดใช่ไหมไล่เม็ดก็บางคนมันจะเป็น step ประมาณมันก็ยังใช้ได้นะคนน้ำหนักเบาใช้เม็ดหนักคนน้ำหนักเยอะใช้เม็ดเบาอ่ะแต่คราวนี้เราจะมีการไล่เม็ดคือให้มันได้ต้นได้กลางได้ท้ายมันก็มีอีกนะมันมันไม่ใช่แค่ใส่ไปแม่งเยอะๆใส่ไปน้อยๆต้องลองดูนะทุกคนต้องลองไล่หาดูนะผมวันนี้ขอมา run-in ชามก่อนชามก็ชามใหม่กิ๊บสายพานก็สายพานเบิกใหม่กิ๊บไล่ไปก่อนไล่ไปก่อนโอ้นี่น้ำยังท่วมอยู่เลยครับไม่เรียกท่วมนี่เรียกขังแล้วกันไม่รู้ทำข้อหาอะไรผิดนะทุกคนโดนขังไงน้ำแห่ ผ่านไหมมุกนี้ตรงนี้คือแบบว่าเอาเข้ามาไม่ได้ถ้าจำถ้าทุกคนจำในคลิปที่ผมนั่งเจ็ตมากับพี่แบงค์ได้นะทุกคนคือต้องนั่งเจ็ตอ่ะเออถึงจะเข้ามาได้นะดูดิโอ้โหสภาพคือมันพังเยอะมากนะทุกคนน้ำกัดซ้อน้ำมันกัดหมดเลยเออยังไม่ได้ไปแจ้งความเลยผมต้องไปแจ้งความที่ทะเบียนรถหน้ารถผมหายโดนน้ำขโมยทำไมน้ำมันไม่โดนจับอ่ะอ๋อนี่ไงมันมันมันเลยมันผิดไงมันขโมยป้ายทะเบียนมันเลยโดนขังตรงนี้ใช่ไหมทุยตายเถอะนี่คือเหตุผลของเจ้าหรือเดี๋ยววันนี้ถือโอกาสไปรับมนุษย์เมียเลยตรงนี้นี่ถ้าจำไม่ผิดนี่เจ็ตเข้าเจ็ตเข้าก็ต้องมีเอวโอ้โหถ้าตรงนี้เอวตรงเจ้าพ่อนี่น่าจะคอลึกจัดนี่นี่ให้ดูตรงคอท่อคอท่อยังไม่ขึ้นลุงเลยนะทุกคนคอท่อยังไม่ขึ้นลุงเพราะว่าเปลี่ยนช่วงคอใหม่เขาเรียกอะไรไปน่าจะขยายต้องขับเบาๆแล้วน้ำมันจะฉีดเข้าหน้า โอ้โหป้าป้าน้ำน้ำตรงนี้แห้งหมดแล้วครับนี่ทิ้งไว้แค่เศษซากเศษดินเศษอิฐหินปูนหลังน้ำท่วมนี่ต้องมาขัดถูกันเลยนะทุกคนเพราะว่าแม่งน้ำมันชอบพาพวกดินพวกอะไรมาเออแต่ตอนน้ำท่วมอ่ะตอนที่ผมยังไม่กลับบ้านอ่ะเขาบอกว่าพวกพี่กลับบ้านเร็วน้ำท่วมหน้าเจ้าพ่อผมนี่ใช่เหรอนี่นี่ดูเจ้าพ่อถ้าท่วมหน้าเจ้าพ่อในเมืองมิดไปแล้วแฮ่ล้อเล่นนะครับเจ้าแล้วเจ้าพ่อเจ้าพ่อพญาเอ้ยเจ้าพ่อพญาแลแม่งลิ้นพันเลยผมล้อเล่นครับ <laughs> ผมแกล้งมาเล่นบอกว่าน้ำท่วมหน้าเจ้าพ่อก็โอ้ถึงตรงหน้าเลยเหรอถ้าถึงขึ้นขึ้นถึงหน้าเจ้าพ่อนี่จมทั้งเมืองตรงนี้นี่ก็จำได้ไหมนี่จะมีสะพานอยู่ข้างหน้านี้ด้วยตอนนี้ก็เรียบร้อยแห้งสนิทตรงนี้ก็เจ็ตมาได้เลยนะทุกคนคิดดูแล้วกันว่ามันมันท่วมเยอะแค่ไหนอะคือแบบในรอบสิบปียี่สิบปีสามสิบปีเลยเขาว่ากันไม่เคยท่วมขนาดนี้ปกติก็แค่น้ำขังไม่ได้มารับแฟนโคตรนานช่วงนี้ก็เลยได้กลับมาอยู่บ้านมนุษย์เมียก็เลยแบบเขาอ้อนไงอ้อนไงแบบว่าอยู่ๆก็ขับรถได้เป็นนะแต่พออยู่เองนี่ขับเป็นนะไปไหนไปทงไปเที่ยวขับเองหมดพอผมมาเขาก็จะอ้อนผมนะทุกคนก็บอกว่าตัวมารับหน่อยโอ้เสียงไม่โคตรตอแหลเลยแซ่โอเคผมก็จะมารับตรงนี้นะทุกคนเดี๋ยวเรียกมันก่อน
แดดก็ร้อนแขนยาวก็ไม่ใส่
บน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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบวกเลย
คิดตัวเองว่าคิดว่าตัวเองล่ำหล่อล่ำเลย
บนบนเดี๋ยวหลังแหวนเลยวิดี
ดำก็ดำออก
เดี๋ยวโอ้ยโอ้ยโอ้ยหนักจังอ่ะโอ้นี่แบกอะไรไว้เข้าไปเนี่ยโอเคครับทุกคนไปกันต่อครับแบบว่าคือเฮ้ยบนเยอะเดี๋ยวหลังแหวนเลย
ทำไมเป็นกิ่งหน้ากล้อง
ดีไม่ได้ใส่แหวนไม่ได้ใส่แหวนเออ
หน้ากล้อง
ไม่ได้เก่งหน้ากล้องเพราะหน้ากล้องซี่ไม่ได้ใช่ไหม อ้าวเก่งหน้ากล้องไม่ได้หน้ากล้องซี่ไม่ได้ทำเป็นเขินทุกคนครับเราเคยเคยเอ้ยอย่าว่าไปเรื่อย <laughs> วันนี้ไปรันอินรอบเมืองสักห้าสิบรอบนะ
โอ้ย คนเดียวโลด
เฮ้ยเราก็ต้องอยู่ด้วยกันก็ต้องไปด้วยกันดิ บอกว่าไปคนเดียวเลยไปไปกันต่อครับทุกคนก็เดี๋ยวเราจะพามนุษย์เมียไปทิ้งบ้านนะทุกคนวันนี้ก็รันอินชามกันไปขำๆเนี่ยแห้งแล้วแห้งแบบแห้งเลยเมื่อวานนี้ยังมีน้ำขังอยู่ประมาณน่าจะตะตุ่มตอนนี้แห้งแล้วเพราะว่าฝนไม่ตกกันทุกคนวันนี้จะได้ไปไหมเนี่ยนี่เขาต่อแถวแห่เทียนพรรษากันเหรอโอ้รถรถโคตรเยอะให้ตายเถอะอย่าโผล่มานะอย่าโผล่มาสักลำบวกอย่างเดียวนะไม่ใช่อะไรนะเบรกไม่ดีนะ <laughs> บวกอย่างเดียวอะครับหลายคนบอกอะไรนะหลายคนบอกแฟนผมนี่แบบดีมากเลยอะคือแบบให้แต่งรถไม่เหมือนเมียป่าเฟรมใช่ไหมคือแบบ เว้ยแต่มันพูดมากนะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาเอาน้ำสาดแม่งเลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเอาน้ำสาดเลยเอาป่ะเอาป่ะลงน้ำแม่งเลยเปียกด้วยขี้เกียจล้างรถชิบหายทำอะไร อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย <laughs> เพิ่งนั่งท่าไขว่ห้างซะด้วยสุดตีนจริงๆเอออุ้ยซอยนี้ยังขังอยู่เลยแต่ตอนนี้มีจุดที่น่าห่วงก็คือรอบนอกเลยนะทุกคนคือหมู่บ้านถ้าทางขอนแก่นจะน้ำตอนนี้ไปที่หมู่บ้านเอ่อชนบทแม่งเรียกไม่ถูกอำเภอชนบทนะทุกคนกับท่าม่วงนี่เห็นว่าลึกเลยวันนั้นที่พี่แบงค์ไปช่วยนั่นแหละผมก็ไปนะทุกคนแต่ผมไม่มีเรือเลยได้ช่วยบนฝั่งเพราะตรงนั้นลึกมากต้องเรืออย่างเดียวนะทุกคนต้องเจ็ตอย่างเดียวเลยตั้งแต่มีเขตน้ำท่วมนี่ทำให้ผมนึกถึงอะไรรู้ไหมโฟวิวเลย <laughs> แม่งเอ้ยเวลาโดนโคลนนี่ไอ้ม้าขาวนี่ไปติดลมมาทีแล้วนะได้พี่กู้ภัยช่วยให้ตายเถอะลุยกับเขาไม่ได้นะทุกคนมันเป็นรถขับสองไงต้องขับสี่เดี๋ยวพาเมียลุยน้ำหน้าบ้านเออตรงนั้นแหละแบบซัดซัดไปเลยไปตกหลุมแป้งตายกูเนี่ยตายนี่นี่ให้ดูทะเลจริงๆตรงนี้มันแห้งมากนะทุกคนนี่เป็นทะเลส่วนตัวนะทุกคนน้ำก็ยังเยอะอยู่เองเชื่อไหมว่าเมื่อกี้ตรงข้างๆนั้นมันเป็นทุ่งนานะเว้ยมันไม่ใช่ไม่ใช่ทะเลสาบนะเอาละครับได้เวลาลุยน้ำพร้อมยังพร้อมยัง
อะไร
พร้อมเข้าบ้านยังลุยน้ำไง เราจะเราจะไปแบบเจ็ตสกีเลยนะ น้ำไง
อุ้ย ยา
อย่าอะไรยังไม่ได้แต่ง
มันจะกระเด็น โอ้ย
<laughs> ปวดปวดอะไรไม่โดนเลยอันนี้ก็จะเป็นเส้นทางวิบากของบ้านเราเองนะทุกคนทางหมดเดี๋ยวต้องไปเอารถวิบากมาขี่แหละทางเบิดแล้วโอ้โหหลุมเบลอหมดกันสร้างมากับมือนี่ยังมีบ่อบ่อน้ำอยู่เลยเนี่ย ก็น้ำไงไม่ใช่ไฟแห้งแล้วโอเคถือว่าในเมืองแห้งแล้วงั้นก็ต่อไปก็ไปเองได้แล้วเนาะ นะเออโคตรเหม็นเลยฮะโอเคครับตอนนี้น้ำก็แห้งแล้วนะครับผมก็วันต่อไปมนุษย์เมียก็ต้องไปเองนะทุกคน เอาเปิดตัวให้ด้วยสิเอาเอาเอาโอ้โหแม่งเดินไปเร็วเลยทุกคนไอชิบหายไม่เปิดให้ด้วยอ่ะประตูนั่นทำเป็นงงทำเป็นงงงวยรถแรงจะเข้าบ้านเปิดตู้เนี่ยเป็นระบบเปิดอัตโนมัติครับที่บ้านโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ไปดูสถานการณ์น้ำตอนนี้ปกติแล้ว เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับน้องๆก็เดี๋ยวไว้พี่จะเอาเจ้าคันนี้ run-in ชามเสร็จก็เดี๋ยวเราจะไปไล่ XMAX กันต่อแล้วก็กลับไปประกอบลิงต่อแล้วก็กลับไปไล่เรื่องอ๋อยต่อแม่งรถรถเหลือเยอะเลยเป็นไงวันนี้ชิวๆสภาพตอนนี้ก็โอเคชัยภูมิโอเคแล้วต่อไปก็ทิ้งมนุษย์เมียไปเองได้แล้วนะทุกคนก็เจอกันท่านี้ต้นไม้นี้ใครสนใจก็ซื้อได้เลยครับต้นละร้อยต้นร้อยสองร้อยนะทุกคนก็ติดต่อมาได้เลยครับผมเดี๋ยวผมส่งให้ฟรีด้วย <laughs> ไปแล้วทุกคนสวัสดีครับ